อ้าวครับทีนี้เรา มาดูพระกลุ่มยอดขุนพล
อีกที
ที่ไม่ใช่พิมพ์ A เป็นพิมพ์ลักษณะของพิมพ์ตื้น พิมพ์ตื้นเนี่ย ชื่อพูดอยู่แล้ว ว่ามันเป็นพิมพ์ตื้น
อ่า
นั่งอยู่บนบัวสามชั้นเหมือนกัน
อ่าฮะ
มีซุ้มเรือนแก้วเหมือนกัน แต่ว่า
มิติ
มีความตื้น ไม่ใช่แม่พิมพ์ตัวเดียวกันมาถอดนะคนละพิมพ์
คนละบล็อกเลยคนละ
คนละบล็อกเลย
ครับ
ครับแต่เพียงแต่ว่าก็เป็นวัดราชบูรณะเหมือนกัน แต่พวกเนี้ย เล่นหากันซอฟต์กว่าเยอะ มันจะ
ไม่แพงเท่าพิมพ์นิยมโอ้โหนี่อันนี้แพงมากอันนี้แพงมากแพงมากแพงมาก
นี่โดดเด่นเลย อันนี้โดดเด่นเลย ครับ เอาพูดตรงๆอันนี้หลายๆแสนอันนี้ยังหลักหมื่นแก่ๆมั่งแสนกว่าบาทมั่ง ครับ ก็ อันนี้หนึ่งพิมพ์อันนี้ก็ยังเป็นพิมพ์ในกลุ่มพิมพ์ตื้นที่เรียกว่าพิมพ์เล็ก นี่ก็ใช่ นั่งมารวิชัย ซุ้มเรือนแก้วบัวสามชั้น ทุกเมืองนะครับผมมีความรู้สึกว่าถ้าเป็นพระในทรงประเภทนี้ ก็เรียกในกลุ่มพระยอดขุนพล ครับเพียงแต่ว่า ก็ตามพื้นที่จะเรียกไปต่างๆนานาอะไร ครับก็เลยว่าจะให้พูดให้ฟังว่า ยอดขุนพลวราชไม่ได้มีพิมพ์เดียวแต่พิมพ์ที่สำคัญแล้วก็มีความโดดเด่นที่สุดคือพิมพ์นี้ ครับในอีกพิมพ์หนึ่งเป็นพิมพ์ตื้นเหมือนกันเอามาแล้วก็
นะให้
ให้ชมกันไว้หน่อย
จริงๆไม่ได้ยอดขุนพลเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพิมพ์ลึกพิมพ์ตื้น1 2 3เนี่ยไม่ได้หาง่ายๆนะ
โอ้ยากครับ
ที่เอามานี้แล้วแบบอยากจะโชว์ไม่ใช่ ถือว่าเป็นการรวมพระที่ไม่ได้เห็นในรอบ10
ก็
ปีนะครับ
คือท่านผู้ชมได้เห็น
อ่าฮะ
ทีเดียว5 องค์หรือทีเดียว4แม้กระทั่งลพบุรีเนี่ย ผมบอกให้ว่า <laughs> มาทีละองค์นะ
เป็น10 ปีนะกว่าจะรวมได้นะครับเป็นระยะเวลา10 ปีนะครับกว่าจะ
มาทีละองค์แล้วก็
ครับ
ส่วนใหญ่จะ
คัดเก็บไว้คัดเก็บเอาไว้ครับ
เก็บสวยเอาไว้ ครับคุณเต้ก็จะทราบดีว่า หยิบออกมาองค์นี้มัน
โอ้โหยังครับคราวเนี้ย คุยกันมา หลายๆพิมพ์แล้วว่าสมัยก่อนก็แพงแล้วปัจจุบันยิ่งแพงหนักเข้าไปใหญ่เนี่ยสิครับผมว่าฟังกันมาแล้วเนี่ย ไม่ต้องไปจินตนาการว่าแพงยังไงแพงเท่าไหร่เพราะว่า มีหรือว่าท่านมีญาติพี่น้องมีอยากจะขายผมว่าพี่บาสพัฒนาการของผมเนี่ยเปิดประตูรับเช่า24ชั่วโมงเลยลองมาดูกันว่าที่ว่าเนี่ยเอาเช่าเข้าแล้วกันพี่เอาพิมพ์ที่ว่าบวยๆอย่างพี่ คุยไว้ว่าแหมอันนี้สวยจังเลยถ้าสวยเท่านี้เนี่ยอย่างน้อยๆพี่ซื้อเลยเนี่ยวันนี้มีมูลค่าประมาณสักเท่าไหร่ ถ้าสวยเท่านี้
อย่าง นี่คุณเต้เริ่มต้นด้วยที่ปกวัดราช
อ่า
ปกวัดราชเนี่ยเป็นพิมพ์เบสิกเป็นราคาที่สามารถชาวบ้านมีครอบครองได้
อ่าฮะ
สภาพนี้ถ้าสวยประมาณนี้เนี่ย 20,000 อัพ ถึง30,000
20,000 บาทถึง 30,000 บาทเป็นอย่างน้อย
ครับ ใช่ครับใช่ครับพีเรียดอยู่ตรงนั้น
ครับผมครับ เนี่ยฟอร์มเต็มๆขาวๆอย่างนี้นะครับแพงสวยกว่านี้แพงกว่านี้แต่ถ้าหย่อนลงไปเช่นมีเว้ามีแหว่งมีแหว่งก็ราคาก็จะถูกลงไปแต่นี่คือราคาประเมินของความสวยระดับนี้
ใช่ ใช่ครับ แน่นอนครับสวยกว่านี้แพงกว่านี้
มาต่อด้วย ถัดขึ้นมาอีกหน่อย
ครับ
หูยานเลยดีกว่า
หูยานเลย โอ้ยอันนี้สวยเยอะนะ
เนี่ยครับอันนี้ดูที่ความคมชัดของหน้าตาพระผิวพรรณและสำคัญเนี่ยเขามีทองไอ้ทองนี่พี่ไปปิดมาตอนไหนเนี่ย
นี่แหละนี่แหละ น่าจะหลายร้อยปีแล้วนะ
ทองเนี่ยนะครับเป็นทองที่เขาได้ปิดแล้วก็ใส่พระลงไปในกรุตั้งแต่700-800 ปีที่แล้วนี่เองครับผมครับ
ใช่ ครับมีความสำคัญระหว่างทองเดิมกับทองใหม่ ถ้าทองใหม่ที่ชาวบ้านมาปิดเองเนี่ยก็จะไม่มีราคาค่างวดอะไร
ครับ
สำหรับทองนะตัวพระมีราคาของท่านอยู่แล้ว
ครับผม
แต่เพียงแต่ถ้าเป็นทองเก่าแล้วเป็นทองเดิมจากกุเนี่ยแล้วมันยังอยู่เยอะแล้วไม่ค่อยหลุดเนี่ย
ครับ
แหมไม่อยากให้ดวงนี้เลย
องค์นี้น้ำตาไหลครับผมอันนี้มีความลับกันระหว่างสองคนครับผมครับเข้าเรื่องดีกว่า
ถ้าทองสวยๆแล้วก็เต็มฟอร์มอย่างนี้หน้าชัดๆนะฮะแล้วก็จอใหญ่ๆอย่างนี้นะ เอาเป็นว่า
ซื้อแน่ๆ
150,000
150,000อัพ
ถึง200,000มาคุยกัน
ครับผมแล้วพี่บาสซื้อแน่นอน
ครับ
อันนี้นี่ผมจะบอกให้นิดๆนะครับว่าสภาพนี้สวยขนาดนี้แล้วนี่พระเนี่ยมันมีความสวยมากสวยน้อยอย่างแล้วดูองค์นี้อีกทีเห็นไหมครับเนี่ยองค์นี้ก็จะสวยมากขึ้น
อ๋อ
องค์เนี้ยก็จะต้องแพงขึ้นไปอีก
องค์นี้หลุดไปเลยอะไม่มีราคา
แต่ว่าราคาก็ต้องมาคุยกันเป็นการส่วนตัวแล้วกัน
<laughs> อันนี้หลุดไปเลย
อย่างน้อย
ไม่
ครับผมเรารู้ราคาแล้วว่า มีนะต้องอย่างนี้เลยครับผมครับแล้วก็มาที่ไฮไลท์อีกพิมพ์หนึ่ง
ครับผม อ่าอ่า
พิมพ์แพงของวัดราชบูรณะ แพงมากๆต้องเป็นผล
เบอร์หนึ่งครับอันนี้เป็นเบอร์หนึ่ง เพราะเบอร์หนึ่งเนี่ยต้องเป็นพิมพ์ลึกนะ พิมพ์ลึกแล้วก็หน้าเน้นที่ว่าพิมพ์ลึกเนี่ย หน้าตาต้องชัด
ครับ
เพราะว่ามันลึกได้หลายระดับ ไม่อยู่ที่ช่างอะนะ
ครับ
การทำอะยิ่งลึกยิ่งผิวสวยยิ่งขาวเนี่ยให้ราคาเป็นพิเศษ
องค์นี้สวยแค่ไหน
องค์นี้ได้ ถึงจะ90%นะ
ครับโอ้
จะ
ผมไม่กล้าประเมินราคาพี่บาสเปิดประตูซื้อเข้า
องค์นี้นะ เอาเป็นว่า300,000ขึ้นไป
ครับ300,000 บาทครับ เป็นไงครับ
ครับ
ครับ ดูนิดนึง300,000 บาทนะครับผมคุยกันมาตั้งนาน
ขึ้นไปนะไม่ใช่300,000ลงมา300,000ขึ้นไป
แล้วที่สำคัญเลยเนี่ยจะไปหาพี่บาสเจอที่ไหนอ่ะ
อ๋อปัจจุบันเปิดร้านอยู่ที่โรงแรมมนเทียนนะครับอยู่
ครับ
ชื่อร้านใช้ชื่อสินสยามครับอยู่โรงแรมมนเทียนชั้น2มนเทียนมอครับตรง
ครับ
แถวสุรวงศ์
ครับเดี๋ยวส่วนเบอร์โทรศัพท์หรือว่า
ครับ
ID Line QR Code ยังไงเดี๋ยวทางรายการเราขึ้นให้
ได้
ครับผม
มีอะไรปรึกษาได้ครับหมายถึงว่าเอามาพิจารณากันสงสัยมาสอบถามหรือว่าเอามาแลกเปลี่ยน ไม่ถือว่า เอามาให้ผมเช่าก็ได้ มาเช่าผมก็ได้ยินดี
สอบถาม ดูเก๊แท้ดูให้ได้ไหม
ได้ครับไม่มีค่าใช้จ่าย
โอ้ ครับ
ครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าถูกใจใครไม่ถูกใจใครเนี่ยการดูพระนี่เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับ
ครับ
ในลักษณะว่าต้องขอสงวนสิทธิ์ว่าจะมาโกรธกันว่าทำไมดูพระคุณดีไม่ดีอะไรอย่างนี้ก็ถ้าเกิดว่า
คือถ้าเราดูแท้เราดูชอบ
ใช่
ราคาได้เสียเนี่ย
เราพร้อมเช่าด้วย
ไม่งั้นไม่มีเยอะเต็มกระบะอย่างนี้แหละครับ <laughs> ไม่ได้ฟรี
ใช่ใช่ครับ ครับครับ
ซื้อมาทุกองค์
ก็พยายามบอกนักสะสมทุกท่านไว้เลยนะเวลาเอาไปให้พระ ใครเขาตรวจเช็คดูเนี่ยพยายามดูพระที่คนที่เขาดูแท้แล้วเขาซื้อด้วยนะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดคนดูอย่างเดียวแล้วไม่ซื้อเนี่ย
พูดยังไงก็ได้
มันไม่ค่อยมีประโยชน์อะครับ
พูดยังไงก็ได้จะพูดแท้ยังไงก็ได้แต่ว่าไม่เช่า
ใช่ครับ <laughs> เลี่ยงอย่างนู้นอย่างนี้
ครับแต่ว่าถ้าอย่างพี่บาสเนี่ยผมการันตีเลยว่าเวลาพี่บาสเขาได้ดูว่าพระองค์นี้แท้แล้วนิยมแล้วเนี่ยอยู่ที่ราคาตัวเลขแล้วซื้อแน่นอนครับผม
ใช่ครับใช่ครับเป็นมาตรฐานครับเป็นมาตรฐานตามวงการนะฮะ
ครับ สำหรับวันนี้ก็
ครับผม
เราได้ทราบได้รับรู้เรื่องราวต่างๆของพระพิมพ์วัดราชบูรณะจากโอ้โหผมเรียกว่าเบอร์หนึ่งของวัดราชบูรณะเมืองไทยเลยทีเดียวครับผม
ขอบพระคุณมากเลยครับ
โอ้โหยิบโถพี่ รู้จักมานานรู้มือรู้มือครับทั้งอย่างที่ว่ากินตับงับหัวกันมาไม่รู้กี่รอบแล้วนะครับผมครับขอบคุณพี่บาสมากๆเลยสำหรับวันนี้ครับผมครับขอบคุณนะครับพี่บาสครับผมครับ
ครับครับ ครับยินดีครับยินดีครับ ครับมีโอกาสเดี๋ยว มีอะไรมาให้ความรู้ใหม่นะครับครับผมครับ
ครับขอบคุณนะครับพี่บาส จบไปอีกตอนหนึ่งแล้วสำหรับ เปิดอกเซียนนะครับยังไงแล้วก็ฝากเพื่อนๆนะครับถ้าชอบยังไงก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือว่าถ้า ดูไปแล้วเนี่ย สงสัยอยากสอบถาม ติดต่อ inbox เข้ามาไลน์เข้ามาเป็นการส่วนตัวได้นะครับทางรายการเราจะขึ้นช่องทางติดต่อไว้หมดแล้วยังไงสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับสวัสดีครับผม